ใส่แล้ว
สวัสดีครับพบกับช่องรถขุดสายซิ่งนะครับผม ทำไรนี่
สีจรู
คนก็หมูกินแต่หมูอีก
โบราณอะไรเนี่ย
ทำอะไรกันเนี่ย
รถซ่อมรถครับผม
โอ้ซ่อมรถเหรอเป็นอะไรหรือ
ครับ เผาขาครับ
ป่วย
โอ้ย
ไม่ป่วยก็ไม่ใช่รถ
ขอเป็นไข้สักวันเนาะวันนี้
โอ้โห หมดจอมพลังหรือเปล่าเนี่ย
หมดพลังแล้วตอนนี้
ตอนนี้มันหมดพลังแล้วตอนนี้ ถึง
หมดกำลังขุดรู
ถอดเสื้อเลยโชว์ร่องตูดหน่อย FC
อย่าโชว์แต่ร่องแท็ก
ไม่ได้มาออก YouTube หลายวันมันเหงา
เฮ้ย
มันก็อยากดังเหมือนกันเด้
อยากดังลิศอยากดังแล้วเลย
เออหนู รถปูน
ว่าไงลูกพี่
ตรงโลย
บอกว่าจะพาไปแต่งเมียก็เงียบเลยนะ
ครับผม
กินหรอวะ
เมียนี้อยู่รถเกี่ยวเมียนี้เนอะบางโอน
ไอ้หนุ่มรถเกี่ยวใจคอไม่ดี
ใส่น็อตไปเลยเดี๋ยวจะไล่โครงให้มันก่อน
ไปจอบไปโน่นแต่ไงตัวมา บาพี่เพียม
เจ็ด
ไปบ้านี่
โอ้
เวลากินตาโตเลยนะแม่ง่วงนอนเลย
รถเกี่ยว
ทีมงานชายชาติทหาร
ทำไมตอนกูนอนมึงต้องนอนตามด้วยเลยกูจะนอนรับสบายหน่อยเถอะ
ทีมงานสเน่
เมื่อเช้าตื่นมาเขากินเลย เมื่อเช้าตื่นมาไปเอากับข้าวเสร็จมาปุ๊บนั่งกินข้าวเลย ไม่เต้นมันหรอกเต
ไม่เป็นไรโปรตีนประโยชน์เยอะ
เนี่ยโปรตีนเยอะ
บาดูนี่ ก็ไปโกง
เพลาหักครับ
กล้องเนี่ยดัน
การเพลาขาด
เนี่ย มูลไปเลย
รุนแรงครับอย่างนี้แหละ
กัดอยู่มันรถเสมอเนี่ย ยังไก่
ลองงัด
ไหนลองมาเดี๋ยวนายใส่ให้
งัดไม่ต้องงัดนี่
งัดอะไรมา
รถมันฟิตกว่าเดิมเด้อดูใหม่
ดูใหม่ของใหม่ครับฟิต เป็นไงตัวเดิน
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่แต่ยังไม่ 100%
ยังดอกก็มันไม่ได้ไปเช็คหมด
โอ้ย
นิว
หมดแตกรถหักรถหมดยังไง
เขินช่องเลย
นี
ทั้งวันเล่ย
ครับเสียงนู่นทางนู้นเสียงแตรออดแอดการช่างครับ
ไม่โง่เรียนชิบหายเลย
ออดแอดกลางช่างอยู่ในป่า
คนละไร่เนาะตรงนั้นนะ
ว่าคือเปิดแล้วนี่
จะได้น้ำมันตัน
ทีนี้สิ่งมันตันลงก่อนมันตัน
โอ้
ล้างครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้ล้าง
อร่อย บดบิด
หลังซื้อไม้มาด้วยนะครับ
จะได้ชัดเจนหน่อย บดตักน้ำใส่แฟบมาใหม่สิ เทน้ำไม่ออก แบบอยู่ข้างล่าง
ช่างลิดครับอันนี้ช่างลิดครับ ลิดครับผมช่างลิด
นี่ได้ลึกจึง
ลิดอย่างเดียวครับ
เตรียมรถยัง
นี่ตุ๊กตาใหม่ ใช้อะไรกว่าเดิม
เตรียมรถก่อน
ตัวละ700-800ตัวละพันมั้งนี่ ตัวละกี่บาท
หมดนี่ 4,700 ครับ
โอ้ 4,700
ไม่
จิ๊บ
เมื่อเช้า 1,100
รถนี่ก็เพราะรถนี่เลยเห็นเงินไม่ได้เลยจะเสียอย่างเดียว
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยว
วันนี้เฉพาะช่วงหลังนี้หมดไป 5,700 พอดีเป๊ะ 6,000 ไปเลยค่ากิน
ใครกิน
จิบจิบ
ใครกิน
เสียเนียบ
โอ้เสียเนียบที่จะนับเลย
เฮลเนาะเฮลจ๋า
พอไหมพอไหม มันใช้
ใช้เคลนี่ต้องคือโค้งๆเลือกเนี่ย สำหรับเลือกมันจะเลยกระปก
ไม่อยากทำหรอกไม่อยากงัดแล้ว เหนื่อยแล้ว
เต็มพิทิศเอา
ใส่น็อตใส่น็อต
เฮ้ย
นี่มันต้องรู้
เพราะว่า ใส่จากบนลงไป
เต็มสุดเลย
เสียเงียบทุกทางก็สายแล้วไม่ต้องกลัวแค่นี้
วางได้เลย
ไม่ลงหมดแรงก่อน
เดี๋ยว
ปิดง่ายเนาะ
ไม่ลงมันไม่มีแรงกดไง
มันไกลไง
ไม่มีแรงกด
แบบเมียแปะเบงนี่
พวกยังไม่ได้
ต้องให้อลิสอลิสอลิสแรงรับรองลงแน่นอน
กดไอ้นี่มัน
มาโมลูกไหนน่ะสิ
เห็นไหมเห็นไหม
เร่เนาะตั้งลำต่อไปบอล
เดี๋ยวเราต้องรัดน็อตนี่ให้เข้าตัวนี้ก่อนใช่ไหมไม่ได้
โค้งตั้งลำ
แล้วมันดีดเข้ามาข้างหน้าอีก
โอ้ยป้าไหน ก็ตั้งที่
หมด
ตัวเลย
จอมพลัง ดึงเขาหน่อย